เปิดตัวทางการ โค้ชวังคุมหนองบัวพิชญ หลังจากที่เป็นกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับกุนซือคนใหม่ของทัพพญาไก่ชน หนองบัวพิชญ เอฟซี ทีมน้องใหม่ในไทยลีกหนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล เป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งที่จะเข้ามาทำงานสานต่อจากน้าฉ่วย สมชายช่วยบุญชุ่ม ที่ทางสโมสรได้ประกาศแยกทางกัน ล่าสุดทางสโมสรหนองบัวพิชญ เอฟซี ได้มีการเปิดตัวโค้ชวังด้วยการลงเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรในการเข้ามารับงานคุมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโค้ชวังธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล เคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้กับหลายสโมสรในไทยลีก ทั้งสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด พัทยายูไนเต็ด เพื่อนตำรวจ บางคอกยูไนเต็ด ชัยนาทฮอร์นบิล นครปฐมยูไนเต็ด และปีล่าสุดกับสโมสรพีทีประจวบ เอฟซี ซึ่งสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพมาครองได้